ฟังด่วน 6 ขั้นตอนลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 3 รับเงิน 3,000 บาท แต่ละกลุ่มลงทะเบียนอย่างไร เพิ่มช่องทางใหม่ให้เราได้ลงทะเบียนกันด้วย ฟังรายละเอียดกันในคลิปนี้นะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ ก็มาพบกับเกดนะคะ จากช่องสาระดีกับพี่เกดอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นำข้อมูลมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะสำหรับคนที่สนใจจะลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่งนะคะ คนเก่าที่เคยอยู่ในโครงการแล้วจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ สำหรับคนที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่เฟส 1 และเฟส 2 ไม่ต้องทำการลงทะเบียนใหม่นะคะเพียงแค่กดยืนยันการรับสิทธิ์ในแอปพลิเคชันเป๋าตังของเรา ใครที่เคยอยู่ในโครงการคนละครึ่งนะคะ แล้วลบแอปพลิเคชันทิ้งไปแล้วนะคะ สามารถดาวน์โหลดกลับมายืนยันตัวตนเพื่อรอการรับสิทธิ์คนละครึ่งได้เลยนะคะ โดยกลุ่มที่เป็นคนละครึ่งเฟส 1 เฟส 2 นะคะ จะมีทั้งหมด 15 ล้านคนนะคะ แต่ก็ให้เพื่อนๆนะคะ รีบดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังกลับมาเลย ใครลบไปแล้วนะคะกลับมาแล้วก็ยืนยันตัวตนตามขั้นตอนนะคะ เพื่อเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังรอรับสิทธิ์กันนะคะ กลุ่มที่2นะคะสำหรับคนที่ไม่เคยนะคะ อยู่ในโครงการคนละครึ่งเลย และมีคุณสมบัติตามที่กำหนดนะคะ ก็คือ 1นะคะ มีบัตรประชาชน 2 เป็นคนไทยนะคะ มีสัญชาติไทยนะคะ 3 อายุ 18 ปีบริบูรณ์ณวันลงทะเบียน 4 นะคะ ไม่เป็นผู้ถือบัตรคนจน มีคุณสมบัติ 4 ข้อนี้นะคะ ไม่ว่าพี่ๆเพื่อนๆจะทำอาชีพอะไรนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนได้เลยนะคะ จะเป็นเกษตรกร จะเป็นแม่ค้า จะเป็นพ่อค้า จะเป็นทำงานรับจ้างนะคะ ลงทะเบียนได้หมดนะคะ เพียงแค่มีคุณสมบัติ 4 ข้อตามที่เกดได้บอกเพื่อนๆไปนะคะ ก็มี 2 ช่องทางด้วยกันนะคะสำหรับการลงทะเบียนรับสิทธิ์นะคะ ช่องทางแรกใครที่มีแอปเป๋าตังอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเคยใช้โครงการเราชนะใช้ม33นะคะ ที่ผ่านมานะคะ มีแอปเป๋าตังอยู่แล้ว สามารถลงทะเบียนผ่านแอปได้เลยนะคะ วันที่เปิดให้ลงทะเบียนจะมีเมนูให้ทุกคนนะคะ กดลงทะเบียนได้นะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าการที่เรามีแอปพลิเคชันเป๋าตังเราจะไม่ต้องแย่งกับเพื่อนนะคะ คือเราก็ต้องรีบเข้าไปนะคะ ลงทะเบียนเหมือนกับคนที่ต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเขาให้สิทธิ์คนใหม่นะคะ 16 ล้านสิทธิ์เนี่ยรวมทั้ง 2 ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังหรือลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะคะ เมื่อลงทะเบียนในแอปพลิเคชันเป๋าตัง แล้วนะคะก็จะมีข้อความมาแจ้งนะคะว่าเราได้รับสิทธิ์หรือเปล่านะคะ หากเราได้รับสิทธิ์แล้วก็เตรียมตัวนะคะใช้วงเงินนะคะในวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ แล้วก็เวลาจะใช้ก็เติมเงินของเรานะคะ เข้าไปใน G Wallet นะคะ โดยวิธีเติมก็คือเติมจากบัญชีธนาคารของเรานั่นเองนะคะ หรือถ้าใครมีเพื่อนที่มีแอปพลิเคชันของธนาคารไหนก็ได้นะคะ สามารถเติมตังเข้ามาใน G Wallet ในแอปพลิเคชันเป๋าตังของเราได้เลยนะคะ ช่องทางที่2นะคะคือลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com นะคะ เกตจะแปะลิงก์สำหรับการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ไว้ที่คอมเมนต์แรกนะคะ ใต้คลิปนี้ปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ ทุกคนสามารถบันทึกลิงก์นี้เก็บไว้ได้นะคะ วิธีการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะคะ ก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ จะมีปุ่มลงทะเบียน เราสามารถกดเข้าไปเลยนะคะ กรอกข้อมูล หมายเลขบัตรประชาชน เลขหลังบัตรประชาชนนะคะ วันเดือนปีเกิด เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีข้อความนะคะ แจ้งเตือนว่าลงทะเบียนสำเร็จนะคะ แต่เราจะต้องรอข้อความอีกนะคะ จะมีข้อความมาเข้าทางเบอร์โทรศัพท์เรานะคะ ว่าเราได้รับสิทธิ์หรือเปล่านะคะ เขาก็แจ้งไว้ว่าภายใน 3 วันนะคะ แต่หากเรานะคะได้รับข้อความว่าเราได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งนะคะ เราก็ไปทำการดาวน์โหลดแอปเป๋าตังมานะคะ ยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังนะคะ หรือจะไปยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทย ตู้สีเทานะคะ หรือจะไปติดต่อที่สาขาก็ได้นะคะ เมื่อดำเนินการยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังเสร็จเรียบร้อย ก็เตรียมใช้สิทธิ์ในวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ แล้วก็เมื่อจะใช้สิทธิ์ก็เติมเงินเข้าของเราเข้าไปนะคะ วงเงินที่ทางรัฐให้นะคะ 1,500 บาทแรกนะคะ ก็จะใช้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สิงหา แล้วก็กันยา ระยะเวลาภายใน 3 เดือนนี้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องใช้ทุกวันนะคะ วันไหนเราอยากใช้เท่าไหร่ก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่เกิน 150 บาทนะคะ ถ้าเราซื้อของ 100 นะคะ เราก็เติมเข้าไป 50 บาทนะคะ แล้วก็ใช้เงินวงเงินของรัฐอีก 50 บาทเท่านั้นเองนะคะ หากใครนะคะที่ กลัวว่าจะเข้าเว็บไซต์ไม่ทันนะคะ เกดก็มีเทคนิคนะคะ ที่เกดใช้เองมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ ก็คือจะเข้าเว็บไว้รอเลยนะคะ ก่อน 6 โมงก็คือช่วงประมาณตี 5:50 หรือตี 5:55 นะคะ แล้วก็ทำการกดตรงลงทะเบียนนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ 5 นาทีสุดท้ายก่อนที่จะถึง 6 โมงนะคะ กดไปเรื่อยๆนะคะ พอถึง 6 โมงก็กดลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเข้าเว็บได้เลยนะคะ ก็คือว่าเราเปิดเว็บไซต์ไว้รอนะคะ และวิธีการเติมเงินเข้า G Wallet ของเรานะคะ เกดก็จะทำคลิปมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ใครเป็นคนละครึ่งเฟส1เฟส2บ้างนะคะ ก็มาคอมเมนต์กันหน่อยนะคะ เพราะว่ากลุ่มนี้นะคะ จะได้รับสิทธิ์เลยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะคะ แค่กดรับสิทธิ์ในแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้นนะคะ ใครสนใจโครงการคนละครึ่งบ้างนะคะ และก็ยังไม่เข้าใจอยากรู้นะคะ หรือมีคำถามเรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เกดจะนำข้อมูลนะคะ มาแชร์ให้เพื่อนๆผ่านทางช่องทางนี้นะคะ จะทำมาเป็นคลิปให้เลยนะคะ และถ้ามีโอกาสนะคะ เราจะได้ไลฟ์สดกันนะคะ ก่อนที่จะมีการลงทะเบียนนะคะ ก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้รับการ แจ้งเตือนทุกครั้งนะคะ ที่มีคลิปใหม่นะคะ มาที่ช่องของเรานะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันค่ะ สวัสดีค่ะ